ในหมู่บ้านทุ่งลมเหนือ ที่ห่างไกลจากเมืองใหญ่ ท่ามกลางท้องทุ่งเขียวขจี และป่าลึกที่เงียบสงัด มีเรื่องราวที่เล่าขานต่อกันมา เกี่ยวกับวิญญาณที่ไม่สงบ ของหญิงสาวผู้โชคร้ายที่ถูกเรียกว่า ผีอีแพง ตำนานที่หลอกหลอนผู้คนในยามค่ำคืน ยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านทุ่งลมเหนือ ที่นี่คือดินแดนแห่งความลับ ที่ผู้คนไม่กล้า แม้แต่จะพูดถึงสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในเงามืดของคืนอันเงียบสงัด หนึ่งในเรื่องราวที่ยังคงหลอกหลอนหัวใจของผู้คน ก็คือเรื่องราวของผีอีแพง วิญญาณของหญิงสาวที่ถูกทอดทิ้งในความรัก ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน นางสาวแพงเป็นหญิงสาวที่งดงามและมีชีวิตชีวา เธอเป็นที่รักใคร่ของทุกคนในหมู่บ้าน ด้วยใบหน้าที่สวยหวานและเสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา แต่นางสาวแพงกลับมีชะตากรรมที่โหดร้าย เมื่อเธอตกหลุมรักกับนายมั่น ลูกชายของเศรษฐีผู้มีอิทธิพลในหมู่บ้าน ทั้งแพงและมั่นรักกันอย่างหมดหัวใจ แต่ความรักของพวกเขากลับไม่เป็นที่ยอมรับจากครอบครัวของมั่น พวกเขามองว่าแพงไม่คู่ควรกับสถานะของตน จึงได้บังคับให้ในมั่นต้องแต่งงานกับหญิงสาวที่ครอบครัวเลือกไว้ ความรักที่เคยสดใสกลับกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันเป็นจริงได้ ความสิ้นหวังและความเจ็บปวดได้ครอบงำหัวใจของนางสาวแพง ในคืนที่ฝนตกหนัก เธอเดินทางไปยังริมแม่น้ำ ซึ่งเป็นสถานที่แห่งความทรงจำที่เธอกับนายมั่นเคยพบกัน เธอยืนมองสายน้ำที่ไหลเชี่ยว ก่อนจะตัดสินใจปล่อยให้ชีวิตของเธอจบลงที่นั่น แม่น้ำที่เคยเป็นพยานความรักของพวกเขาได้กลายเป็นสุสานอันเยือกเย็น นางสาวแพงจากไป พร้อมกับหัวใจที่แตกสลาย แต่ความเศร้าและความแค้นของเธอไม่เคยเลือนหาย เธอกลับมาสู่โลกในรูปของผีที่มีหน้าตาน่าสะพรึงกลัว ผิวซีดขาวราวกับผ้าซาติน เส้นผมยาวสยายเหมือนงูที่คอยไหวในตามสายลม และดวงตาที่แดงฉานเต็มไปด้วยความเศร้า หลังจากนั้น หมู่บ้านทุ่งลมเหนือก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผู้คนเริ่มพูดถึงการพบเห็นหญิงสาวในชุดขาวยาวที่เดินเตร่ในยามค่ำคืน เสียงร้องเพลงเศร้าสร้อยที่ดังแว่วมาจากป่าลึก และลมหนาวที่พัดพาความเยือกเย็นมาทำให้หัวใจผู้คนรู้สึกหวาดกลัว ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มเชื่อว่า เสียงร้องเพลงที่ดังขึ้นในยามค่ำคืนนั้น คือเสียงของผีอีแพง ที่ยังคงตามหาในมั่น ความรักและความเศร้าโศกทำให้เธอไม่สามารถจากโลกนี้ไปได้ และหากคุณโชคร้ายพอที่จะได้พบกับเธอ คุณจะรู้สึกหนาวเยือกไปถึงกระดูก เหมือนถูกดวงวิญญาณที่เศร้าโศกมาโอบกอด ในคืนหนึ่งที่ดวงจันทร์ส่องแสงเยือกเย็น เด็กกลุ่มหนึ่งที่กล้าพอจะท้าทายตำนาน ได้ตัดสินใจเข้าไปในป่าลึก พวกเขาอยากรู้ว่าตำนานของผีอีแพงนั้นมีจริงหรือไม่ พวกเขาพากันเดินผ่านทุ่งนาที่แสนมืดมน ป่าเงียบสงัดรอบตัว มีแต่เสียงลมพัดเบาๆ เด็กๆเดินผ่านป่าที่เต็มไปด้วยความลึกลับ พวกเขาหัวเราะกันเบาๆ เพื่อบรรเทาความหวาดกลัว แต่เมื่อพวกเขาเข้าไปได้ลึกถึงกลางป่า เสียงหัวเราะก็ถูกแทนที่ด้วยความเงียบงัน เสียงร้องเพลงเศร้าสร้อยที่ดังขึ้นรอบตัวพวกเขา เหมือนกับว่ามีคนกำลังร้องเพลงเพื่อปลอบใจ เด็กๆรู้สึกหวาดกลัวและพยายามจะวิ่งหนี แต่พวกเขากลับพบว่า ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหน ก็มักจะกลับมาที่เดิม ราวกับว่าป่านั้นเต็มไปด้วยทางลับที่ไม่มีที่สิ้นสุด และทุกครั้งที่พวกเขาหันหลังกลับไป พวกเขาจะเห็นเงาของผีอีแพงลอยอยู่ในความมืด เงาที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศกและความเหงา เมื่อเด็กๆเผชิญหน้ากับเธอ พวกเขาตระหนักว่า ผีอีแพงไม่ได้ต้องการทำร้าย แต่ต้องการสื่อสารกับพวกเขา ความรักและความเสียใจที่ยังคงหลอกหลอนวิญญาณของเธอในโลกนี้ ยังไม่จบสิ้น เธออยากจะสื่อสารว่า ความรักที่แท้จริงนั้น ไม่ควรเป็นสิ่งที่ต้องถูกทำลายเพราะความอคติ เด็กๆที่รอดกลับมาได้ ได้เล่าเรื่องราวของการเผชิญหน้ากับผีอีแพงให้คนในหมู่บ้านฟัง และจากนั้นเรื่องราวของเธอก็ได้กลายเป็นคำเตือนใจให้คนในหมู่บ้านได้รักษาความสงบในใจ และเคารพต่อความรู้สึกของผู้อื่น พวกเขาตระหนักว่าการให้ความรักและความเข้าใจเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตต่อไป ผีอีแพงยังคงเป็นตำนานที่หลอกหลอนหัวใจผู้คนในหมู่บ้านทุ่งลมเหนือ ตำนานที่บอกเล่าเรื่องราวของความรักและการสูญเสียที่ไม่มีวันหวนกลับมา เป็นเรื่องราวที่เตือนใจเราว่า ความรักที่แท้จริงนั้นไม่มีวันตาย และยังคงอยู่ในหัวใจของเราตลอดไป